ครับ
ผมชื่อนายอู
อะไรบ้านเราเนาะ
อ่าคือผมชื่อนายโอ อ่านามสกุลองคินดา
อืม
อายุหกสิบเจ็ดปีพอดีปีนี้
ครับ
อ่า
เยาวัน
อยู่บ้านเปาะเกียง
เปาะเกียง
อำเภอบื่อสุดรัฐตรังกานูประเทศมาเลเซีย
เออเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของ
อืม
ใช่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 เป็นหมู่บ้าน
บ้านคนไทยบ้านคนไทย
เอ่อแถวแหลงภาษา
ฮะ
แหลงภาษาอะไรเขาเรียกที่นี่
ก็เลยภาษาที่นี่ ภาษา ไทยมาเลนะภาษาเซียมมาเลสยามมาเล
อ่า อืม
อ่าอ่า
อืม
เราเขายังความเชื่อว่าคนปอกเกี้ยงนี่มาจากไหน
มีความเชื่อของผมนี่
อ่า
ผมสถิตสถานว่าคิดขึ้นมาว่า ต้องมาจากประเทศไทยมา
อืม
นะแต่ว่ามาครั้งไหนของนั้นผมไม่ได้ทราบเพราะไม่มีหลักฐาน
อืม
ที่ได้จารึกเอาไว้และไม่มีผู้ได้เขียนเอาไว้
อืม
ว่าจะมา จากประเทศไทยหรือมาแต่ว่าความคิดของผมมาจากประเทศไทย
อืม
อืม
มาเพื่ออะไร
เออ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทราบว่าเพื่ออะไร
อืม
อาจว่าจะเป็นว่ามาการว่าหากินหรือว่ามาหนีจาก ความ มีเหตุการณ์
อืม
กับรัฐบาลหรือ
อืม
กับผู้บ้านหรือผมก็ยังไม่ทราบ
อืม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  ปอกเกี้ยงนี่ชาวบ้านเขาทำอะไรมั่งอาชีพ
อ๋อที่หนึ่งมันเขาปลูก เกษตร
อ่า
ทำเกษตรนะ
ทำเกษตรอืม
ทำเกษตรแล้วก็ เป็นครูก็มีหลายคน
อืม
ทำงานรัฐบาลก็มีหลายคนเป็นทำงานรัฐบาลก็มีมากเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ทำงานคือว่ารับจ้างก็มา
อืม
รับเหมาก็มาเหมือนกัน
อืม เด็กๆนักเรียนนี่เขียนเขียนอา
เขียนอ่านหนังสือไทยเหรอ
อ่าหนังสือไทย
อ๋อก็มีพระมาอยู่
อ๋อ
มันเป็นพระมาอยู่สอนภาษาไทย
อืม
อ่าที่อ่าบางคนก็ขยันมาเรียนก็ได้อ่าน
อ่า
ถ้าไม่ขยันออกมาแล้วไม่ได้อ่านเลยนะไม่ได้
อืม
อ่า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 เอา
อ่าน
อืม
ลุงเขียนได้มีอ่านออกได้มี
อ่าอ่านออกเคยเป็นพระมา
อ๋อเป็น
อ๋อ
เคยเป็นพระมาแล้วนะ
ข้ามาแล้วอ่า
อืม
อืม
กับจะบอกได้มั้งเลยวังนาโน
ไม่บอกอะไรได้ขอความขอบใจ
รักบอกพี่น้องที่ว่าที่ว่ายังพี่น้องอยู่หน้าไทยนั่นแต่เกิดพบพี่น้องกี่บอกก็ได้ว่าไปไหนเขามั่ง
<laughs> ขอความเป็นว่าพี่น้องที่อยู่ดังนาไทยนะอ่าที่อยู่นิคม
อ่า
อ่าที่อยู่นิคม
อืม อ่าครับ
มีคมอะไร
อ่านิคมสายกลันตันนะ
อ่าอ่า
อืม
นิคมสายกลันตันทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญและก็ปลอดภัยนะประเทศไทยของเราทุกๆคนและผมขอ
<laughs>
ให้ทุกๆคนพ้นจากทุกอัคคีภัยอุจจารภัยอาโจรภัยนะอ่าขอให้พ้นทุกคน
อืม
อ่าขอบใจมาก
ครับผมขอบคุณครับ